สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนิยายวายไทยค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่าข้าวหน้าไก่คุณหลวงค่ะ เรื่องนี้นะคะ ผู้เขียนได้พาพวกเราย้อนกลับไปในยุคสมัยที่สังคมยังแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างเข้มงวด ความรักระหว่างคุณหลวงผู้มีอำนาจ และพ่อค้าชาวจีนธรรมดานั้นเลยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในนิยายเรื่องนี้ข้าวหน้าไก่ของคุณหลวง ผู้เขียนกำลังจะพาไปให้ได้เห็นความรักที่ข้ามผ่านทุกอุปสรรค นิยายวายเรื่องข้าวหน้าไก่คุณหลวง เริ่มต้นขึ้นเมื่ออำเภอทุ่งสวรรค์ถูกยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัด และได้ทำการส่งงาช้างดำคู่หนึ่งมาให้เมืองหลวงแห่งนี้ แต่ปรากฏว่างาช้างคู่นั้นกลับโดนปล้นไประหว่างทางนั่นน่ะสิคะ คุณหลวงเฮี้ยมต้องออกเสียงดีๆเลยนะ จึงถูกส่งตัวมายังจังหวัดทุ่งสวรรค์เพื่อคลี่คลายคดีปล้นงาช้างดำที่สร้างความฮือฮาไปทั่วเมืองทั่วจังหวัด ด้วยความไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ คุณหลวงจึงต้องขอความช่วยเหลือจากเสงพ่อค้าข้าวหน้าไก่คนจีนที่ผ่านมาพอดี แต่คุณหลวงกลับไม่ได้รับความไว้วางใจจากเสงที่เคยถูกเจ้าถิ่นและคนในเครื่องแบบ เอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะรีดไถข้าวหน้าไก่ไปกินนะสิคะ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่เชื่อใจกันในครั้งนั้น ความบังเอิญก็พาให้ พ่อค้าเสงที่ปกติจะหลบเลี่ยงหน้าคุณหลวงอยู่ตลอดเวลา กลับต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งจังหวัดเนี่ยเข้าใจผิด เสงถูกกล่าวหาว่าเป็นสายของตำรวจทำให้ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส คุณหลวงผู้ยืนหยัดในความถูกต้องจึงรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ที่คนบริสุทธิ์อย่างเสงต้องเดือดร้อนเพราะตัวเอง จึงตัดสินใจชวนเสงเข้ามาอยู่บ้านหลังเดียวกัน โดยที่พ่อค้าเนี่ยนะคะ ไม่อาจปฏิเสธความหวังดีของอีกฝ่ายได้เลยกันเนาะเพิ่งโดนกระทืบมา เขาจึงกลายเป็นเหมือนผู้ช่วยที่คอยดูแลทุกอย่างในบ้าน ตั้งแต่การทำความสะอาดไปจนถึงการปรุงอาหาร โดยความมีเมตตาของคุณหลวงต่อมาหลังจากที่เขาพบเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้ให้อยู่บ้านคนเดียว คุณหลวงจึงได้ตัดสินใจรับเด็กคนนี้มาเลี้ยงดู แม้จะถูกเพื่อนร่วมงานท้วงติงว่าอาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับตัวเอง แต่คุณหลวงก็ยังยืนยันในการตัดสินใจของตน เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันความใกล้ชิดก็เลยยิ่งมากขึ้น และเมื่อมีความใกล้ชิดแน่นอนความรู้สึกดีต่างๆ ระหว่างกันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และในขณะที่ความรู้สึกดีๆ เริ่มก่อตัวนั้น ก็ไม่ได้มีใครลืมไปเลยว่า คดีงาช้างดำเนี่ยยังคงเป็นปริศนาที่รอคอย คนมาสะสาง และนี่ก็กลายเป็นหนึ่งในความท้าทายความสามารถของคุณหลวงไปแล้ว เพราะแม้ว่าเขาจะส่งสายสืบออกไปเพื่อค้นหาเบาะแสมากมาย แต่ยังไงยังไงก็ยังคงไร้ซึ่งความคืบหน้า เนื่องจากในจังหวัดนี้ค่ะ มีโจรชุกชุมเหลือเกิน การทำงานของคุณหลวงก็เลยเป็นเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร การตามหาตัวคนร้ายเลยกลายเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง อันนั้นก็จะเป็นเรื่องงานที่ต้องคอยสืบเสาะตามหานะคะ และแน่นอนว่าตัวงาช้างเนี่ยจะต้องกลับมาปรากฏอีกครั้งในความสามารถของคุณหลวงแน่นอน สำหรับใครที่คิดว่าจะมีแต่การหางาช้างแล้วก็จริงๆเรื่องนี้ยังมีโมเมนต์ความเขินภายในเรื่องด้วยค่ะ โดยที่นักเขียนนะคะได้เริ่มเพิ่มความรู้สึกของคุณหลวงที่มีต่อเสงไปเรื่อยๆค่ะ คุณหลวงเนี่ยได้เริ่มตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อพ่อค้าหนุ่มคนนี้ และคิดได้ว่าตนเนี่ยเป็นตำรวจไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง เขาก็เลยตัดสินใจที่จะพุ่งหน้าเข้าชนใกล้ชิดเสงมากขึ้นเลยค่ะ ขอบอกเลยว่านอกจากเรื่องคดีที่จะลุ้นจนมันแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณหลวงกับเสงเนี่ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าลุ้นไม่แพ้กัน เพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยต้องผ่านอุปสรรคกันมากมาย ทั้งเรื่องงานการเอ่ยทั้งเรื่องความแตกต่างทางสังคม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ความรักก็ชนะทุกสิ่งไปค่ะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นหนึ่งใน list ของคอนิยายวายสายจบ happy ending รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วจะมาได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย